สำหรับคนที่ไม่มีเวลายืดกล้ามเนื้อนะครับ เรามาแก้ปวดกันดีกว่าใน ห้า วินาทีใช้ได้ทุกโรค สำหรับคนที่ไม่มีเวลายืดจริงๆนะครับให้ใช้วิธีการที่ว่ายืดแค่ ห้า วินาทีพอแต่ว่ายืดทุก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับคราวนี้ถึงแม้ว่าเราจะยืดน้อยแต่ว่ายืดมันบ่อยๆเนี่ยมันก็ต้องยืดออกเป็นธรรมดาแล้วก็หายปวดเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ คนที่ทำงานนานๆแล้วก็เป็นเหน็บลงตรงแขนตรงบริเวณตรงนี้หรือไม่ก็ปวดคอปวดหน้าอกตรงนี้เอามือประสานท้ายทอยนะครับแล้วก็กางออกแล้วก็เงยหน้าขึ้นเยอะๆหนึ่งสองสามสี่ห้าให้มันตึงตรงหัวไหล่นะครับห้าวิพอแล้วทำทุกหนึ่งชั่วโมงครับแล้วถ้าปวดหลังบ่อยๆล่ะก็ให้เอานิ้วโป้งจับตรงเอวนะครับขึ้นมาจากก้นนิดนึงเนี่ยแล้วหลังจากนั้นแอนพุงเอ๊บเงยหน้าด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าวิทุกหนึ่งชั่วโมงพอแล้วถ้าปวดก้นร้าวลงขาด้านข้างบ่อยๆก็ให้เรานั่งแล้วก็นั่งไขว่ห้างประมาณนี้เอามือสองข้างทับขาแล้วก็โน้มตัวลงไปอึ๊บอ้อตึงมากห้าวินาทีทุกหนึ่งชั่วโมง แล้วถ้าปวดบ่าบ่อยๆล่ะก็ห้าวินาทีทุกหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันเอามือจับกำแพงตั้งขาไม่ให้ล้มแขนตรงโน้มตัวใส่ความรู้สึกไปที่กลางหลังกลางอกบริเวณราวนมด้านหลังแล้วคนที่ปวดส้นเท้าบ่อยๆเนี่ยก็คือรองช้ำนั่นเองให้เราเอาเท้าเหยียบกำแพงเหยียบขึ้นแล้วก็โน้มไปด้านหน้าตึงน่องหน้าดูเลยห้าวิเหมือนกัน เป็นไงกันบ้างครับนึกภาพออกใช่ไหมครับท่าที่ผมแนะนำไปตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องทำเช้าเย็นนะครับลองทำแค่ห้าวินาทีทุกครึ่งชั่วโมงหรือว่าทุกหนึ่งชั่วโมงก็ได้โอเคใครปวดบ่อยๆทำแบบนี้ดูนะผมอานนท์ไปก่อนสวัสดีครับ